สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะครับ ช่องวัยรุ่นพระใหม่ขออนุญาตรายงานตัวนะฮะ วันนี้จะพามารับชมนะครับ เหรียญพิมพ์สมเด็จนะฮะรุ่นมหาเศรษฐีบารมีโพธิเศษนะฮะ ที่ระลึกร่วมสร้างอุโบสถนะครับ นี่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอท่าตะโกนะ มารับชมกันเลยนะครับมืดๆหน่อยนะฮะ โอ้ย โอ้โหดูครับ ดูความงามนะฮะ เป็นรายการที่53เป็นเนื้อชนวนตอก9รอบนะฮะพิมพ์2นะครับสร้างเพียง13เหรียญเท่านั้นนะฮะ13เหรียญเท่านั้นเป็นรายการที่53นะครับ ดูนะครับดูความงามนะครับเลขโค้ด20นะฮะ เลขโค้ด20มานะครับเป็นเนื้อชนวนนะฮะ ข้างบนนี่มุมนี้ตอก คำว่านำเลิกนะครับ นี่นะครับ นำเลิกชอช้างชัดเจนนะฮะชนวนมุมด้านนี้นะครับ ดูครับตอก9นะครับ ตอก9รอบ องค์สมเด็จเลยนะฮะ ดูหน้าตาความงามนะครับ เป็นเนื้อชนวนนะพี่นะ เนื้อชนวนนะครับ เป็นปี 2565 นะครับเป็นปี 2565 นะ เลขโค้ด20นะครับดูกันชัดๆดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ดูความงามนะฮะ ดูขอบดูเหลี่ยมนะครับ มีรายการใหม่ๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับปี65นะครับ เป็นนำเลิกนะครับนำเลิก ตอก9รอบนะครับ พิมพ์สมเด็จนะฮะรายการที่53เนื้อชนวนตอก9รอบนะ สวยไม่สวยลองพิจารณาดูนะครับสวยๆแบบนี้ลองอยากจะเก็บกันบ้างไหมฮะรายการนี้บอกว่าอีกหนึ่งรายการสวยๆนะครับ เป็นปี65นะฮะ ปี65สวยๆเลยนะครับ ดูด้านหลังดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ เป็น เหรียญพิมพ์สมเด็จรุ่นมหาเศรษฐีบารมีโพธิเศษนะครับเป็นที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับ นี่ วัดหางน้ำอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะโอ้โหสวยงามสวยงามอารมณ์เจาะอารมณ์เจาะ ท่านใดอยากจะเก็บนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยโอ้โหดูองค์นะฮะ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะ ดูนะครับ ตอก9รอบนำเลิกตอกชอช้างหัวมุมสวยชัดเจนมากอีกหนึ่งรายการอยากจะพามารับชม มานำเสนอนะฮะสำหรับวัยรุ่นผ้าใหม่ฝากติดตามช่องด้วยนะครับฝากติดตามช่องด้วยฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับสำหรับวันนี้1เหรียญคือเนื้อชนวนนะฮะ เนื้อชนวนตอก9รอบนะครับสร้างเพียง13เหรียญเป็นพิมพ์2นะครับเป็นพิมพ์2นะ สวยๆแบบนี้ อยากจะเก็บก็ติดต่อผมเข้ามานะฮะ ก็สำหรับวัยรุ่นพระใหม่นะครับ ก็1รายการอยากนำเสนอก็ ขอจบคลิปสั้นๆนะฮะ3นาที4นาที พารับชมผ้าใหม่รายการสวยๆรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคอมเมนต์พูดคุย กันได้นะฮะ เข้ามา ทักทายกันในช่องได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ลาไปด้วยเหรียญสมเด็จ พิมพ์สมเด็จ รุ่นมหาเศรษฐีบารมีโพธิเศษสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ